สวัสดีพี่น้อง สวัสดีผู้เขามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน Official มื้อนี้เฮียจื้นย่างมื้อนี้มาเห็นงัวที่บอกงัวเขาเจ้าว่าเอ่อเป็นรางวัลที่ อ่าพี่น้องจองบัตรหลายจับฉลากบนเวทีสิได้งัว งัวมันตัวราคาหมื่นกว่าพุ่นติพี่น้องนี่ เอามาเมื่อคืนนี้ นี่แหละคือรางวัลที่พี่น้องสิได้ทางไลฟ์สดของสาวน้อยเพชรบ้านแพง หมอลำออนไลน์พี่น้อง นี่แหละ ค่าหมื่นกว่า เอามา ไว้ทาพี่ทาน้อง เป็นงัวแม่พี่น้อง งัวแม่งัว งัวตัวนี้สิราคาหมื่นกว่าอยู่ดอก อ่าพี่น้องเขามาเด้อเขามารอเขามาชมอืมใกล้แล้วเด้ เหลือเพียงวันเดียวพี่น้องวันเดียววันเดียวซอยๆกันพี่น้อง สำหรับศิลปิน ที่อ่าช่วงนี้บ่ท่านได้มีงานมีการ เดินสาย เออก็เลยว่าให้ พี่ให้น้องเบิ่งทางหมอลำออนไลน์ โอ้ มื้อนี้นกอินเซลคือมาหลายแท้ เออเอาขาจุ่มน้ำละบัด นกอินเซลหรือนกนางแอ่นพี่น้อง แตกเงาๆเอาถือว่ามื้อนี้ มาให้พี่ให้น้องได้เห็น บริเวณ รอบๆของ บ้านพักสาวน้อยเพชรบ้านแพง สวัสดีค่ะ โอ้โหอ้าวย้ายครัวใหม่บาทเนี่ย อืมหลังจากมองนั่นล่มแล้วพี่น้อง <laughs> ล่มพัดมุนเอเล่เปลี่ยนเป่า เออบาทนี้มาทางพี่บาทนี้เบ้ยย้ายครัวมาพี่ เออบาทนี้บาทห้า อันนี้ยังกว่าทางน้ำล่มทับลงนี่แหงมุนก็เก่าได้บาท <laughs>
ไปรุ่นยี่สิบสามสิบใบคือกันบ่แม่นว่าได้รุ่นใบเดียวเลยพี่น้อง
กราบสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยายจื้น
สวัสดีจ้าแม่นุ้ยพ่อแหลม
ครับโกแต่เช้าแท้มื้อนี้สิไปใส่
ปุ้ยตื่นขึ้นมายังเมื่อเช้าฮ้อนเอาเลยอาบน้ำอาบน้ำอาบท่าแล้วก็เลยอาลัมมาบดบดได้เมื่อคืนกำลังลำเลียงกันอยู่ เออก็ว่าสิออกไปหาซื้อสบู่ กับยาสระหัว
เอา สามองใดมัน
เอา ขวดหนึ่งสิใส่อยู่ประมาณจักสองปีจังสิแหม ใส่หน่อยๆไหมมันคันอยู่ได้เห็นว่ามันบ่ทันได้โป่งเงาก็ได้
ขี้ฝุ่นข้างคัก
เออ คันอยู่ดิเห็นว่ามันผมหน่อยๆเอ้ยเอาพี่น้อง
เอาเปิดแข่งกันดูสองนี่ ดู
อัน อยากมาถามข่าวโอ้เขาว่าเป็นปลูกปลาแดกข่อยบ่ยั่ง
ย่างย่างบ่ทิมดอก
เออ โอ้ย
ประเด็ก
ง่ายคั่วมาพี่ละพี่น้องบาทเนี่ย เนี่ยคั่ว
บ่เหม็นแล้ววันนี้บ่เหม็นแล้ว
<laughs> เศร้าเหม็นแล้ววะทีเออมาทั้งปีสิหอมตั้งแต่เข่าแล้วบาดจักน้อยเข่ากระถอกออกมาเนี่ย พูดน่ะจักน้อยก็ว่าเกี่ยวเข่าแล้วพี่น้องบรรยากาศ นี่คือขั้วกระทะแตก ง่ายมาอยู่ข้าง ทางน้ำอืม โอ้ยก็ยังว่าคนเลี้ยวหาขั้วอยู่ขอว่าเอ้ยมื้อนี้สิกินข้าวกับหยังว่าแต่บ่เห็นขั้วก็เลยคิดพอเห็นปลาแดกเมื่อวานไปแวะบ้านนุ่นหวาย ไปหาอีแม่ ก็เลยแวะเอาเก็บบักพริก พาเก็บบักพริกมานำ เก็บบักพริกหน่อยบักพริกอันนั้นแหน่
แซ่ดอกพริกอ่ะ
อยู่ในถัง
ปนบ่ปลามื้อนี้
ห่วยปนตัวคันมีปลาปนน่ะ
ปลาขังอยู่พุ่นแล้ว
ห่วยห่วยห่วยปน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 นั่นพี่น้องมีเมนูแล้ว
ได้เด้
เขาเอื้นว่า เออเขาเอื้นว่าปนปลาปนปลา ปนปลาเขาสิเขาสิสูบบังไฟวะ
ซุปบ่ได้ดอก อย่าไปซุปโคนอย่าไปซุป
ห่วย บ่
แก้ว
สิไปสูบสาแก้วปาดโทปาดโทไปไกลแท้
ไปเบิ่งผู้เฒ่า
อ๋อสิไปมื้อใด
กาท้ายทอดแล้วก็ล่วงเลย
โอ้ ไลฟ์สดแล้วเนาะบ่เกินยี่สิบสามยี่สิบสามยี่สิบสี่ผมก็สิโง่ขึ้นกับบ้านสิไปเบิ่ง
แม่น ยี่สิบสามแหละ
อ่า ไฟอ่าไฟอยู่เนี่ยไฟอยู่รอๆแถวบ้านยังก็ ออกไปทางอันนี้ไหมเขาเจ้าโทรมาว่าไปแวะเบิ่งกันเด้อว่าสิมีฝายอยู่ว่าซั่นปรากฏปรากฏ ผมหาสิปรากฏดอกผม
ที่
อืมเอาเฮ็ดบังไฟหน่อยใช่ไหมเฮาก็ นี่มือยัง
เฮ็ดก็เฮ็ดตัว
มีอันซ่องอันนั้นอยู่นั่น ซ่องกาแฟน่ะ
มือก็มีแน่อยู่นี่
เออเฮ็ดซ่องกาแฟ แล้วก็ อัน คั่น หันดีๆพ่อเอ้ยบัดนี้ เจ้าวัดพุ่นน่ะ
แล้วจะขึ้นบ่มันแห้งโพด
<laughs> เอาน้ำใส่ตัว แต่อยู่บ้านผมก็ยังเอาน้ำใส่เนาะ เออ เอ้า สมมุติว่าเฮาบ่ติด กระดาษเหลี่ยมนี่ได้บ่
ต้องติดตัว
เอ้าเป็นหยังพ่อ
มันนำสมัยมัน
โอ้ขึ้นไปสูงๆมัน
มันมันมันก็ซอย อีกอันนึงมันก็ซอย ซอยตาของอ่าของกรรมการ
ซอยบ่ โอ้มันเหลี่ยมเนาะ
มันสิเหลี่ยมมันสิเหลียวเห็นมันสิบ่บ่คายหายนะ
โอ
แผลบแผ้ลบแผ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 ลบ
ว่ามันอันเอาใส่อัน
บ่
หุ้มไว้เพื่อบ่ให้
นั่นละ
มันรั่ว
กะกะมีส่วน
เออ
ก็ของใหญ่ใจความกันหัวล่ะกันโพแต้ก
โอ เออกันปูแตกเนาะ
โพแตกแล้วมันสิบ่มันสิบ่นอนในห้องไฟ มันมีแนวอย่างลม
อืม นี่แหละพี่น้องผู้เล่าสันทัดเกี่ยวกับบังไฟ คันมาถามแม่ยายจืนนี่ถามมาเลี้ยงปลากดเนาะ
ปรากฏครับ
เลี้ยงไปซิดเบ็ด ใส่ เบ็ดเบอร์ใด น้ำจังซี่ อ่า ใส่ถ้อยยาวสั้นน้ำเลิกซ้ำนี่ น้ำแดงจังซี่ อ่าแล้วก็มุมใดแก่ใดร่องน้ำแบบใดนี่ต้องถามแม่ยายจื้นเลี้ยงไปสิปรากฏเนาะ
เลี้ยงรอบเลี้ยงไส้ต้องถามยายแหลม
เออเลี้ยงรอบเลี้ยงไส้เลี้ยงบังไฟ
อีหลง
เลี้ยงจวดต้องถามแม่ยายแหลม อ่า
บอกขี้ลายปานไหนเด้
เออเลี้ยงหาอยู่หากินก็บ่ขี้ไล่ได้พี่น้องคนน้ำพองได้นี่เนาะ
เมื่อวานนี่
อ่าคนละคนพองหนีบเนาะเอิ้นพองหนีบเนาะแถวโนนสัง
เออห้องนี้ เมื่อวานนี่ปลามันมันสิบมือแล้วเนาะบ่พยายามอีหลงอีหลงล่ม
ป่า
แล้วปลาอยู่ในหันมันมันเน่าบัดนี่
เออเออ
สิแม่นบักโลกว่านี่ล่ะ
บู๊ยคือบ่มา
อ้อนนอนอ่างรางอยู่
คือบ่มาเฮ็ดปลาแดก
บ่แล้วก็ที่มาหันแล้ว
โอ้ ปลาใหญ่ติดตัวลูกวัวนี่
ปลานิ่นใหญ่ปลานิ่นใหญ่เว้ย
โอ้ขอว่ามันปลาน้อยหลายๆตัวเป็นเป็นเป็นลูกโอ
มันห่างเด้ดัง้ สิบสองเส้นพุ่นแหม
ปลาตัวปลาตัว
อันอันนี้มัน
ตายพะนะโอ้ย
มาอย่างได้นั่นจอบได้นั่นน่ะ
แอบถ่ายแอบ
โอ้ยขอยว่าเป็นไผก็ตกใจเบิดมาเด้อขายอ้วนขวนเอ้ย
แอบถ่ายว่ากันถ่ายรถนี่แอบถ่ายได้นี่
โอ้ โอ้ยขอโทษขอโทษโอ้ย
คลิปนี้คลิปแอบถ่ายยายแหลมยายจื้นนั่นนี่
โอ้คลิปเออคลิปแอบถ่ายเออเอาสันคอยกะ
เออเอาเอา
ที่ว่าไปสมมติว่าเขาบ่ทันเห็นกันเนาะ
พอเห็นพอเห็นครับเอาไม่นะหาสี่สามสองหนึ่ง action
โอ้เสียดายปลาจืดเลย
อัน บัดเออบัดนี้ปลาอันเอาทีมเล่นบ่บัดนี้
ก็ก็บ่ทีมแมงวันแมงวันตอมเลยเนาะเสียมาให้หยัง
มันไปไฟเนาเนาะ
มันหลายมือแล้วมัน
สิบกว่ามือโอ
บ่ไฟเน่าแล้วมื้อไปซุ่นนี่สิมา มาใส่ด่างเบิ่งห้วยโลด
ต่อยกันว่า ว้าย
ห้วย
มาจะไหนมาจะไหนบาดเนี่ย
พอท่านเห็นหน่วยแอบ
โอ้บ่ทันเห็นแอบถ่ายอยู่ <laughs> อ้าว โอ้แต่ว่าป่าเดี๋ยวนี้ขังไว้มียืนบ่
มีปลาคอน้อยสองตัวปน
อ้าวปนตัวเฮาปนปนปน
ถึกถึกถึกรอบนะเมื่อวานนี่
อืมจะได้กินปน
รอบเป็นสิบมือแล้วเนาะบ่ได้พยายามเนาะ
โอ้ใครอยู่หลอกบ่ลมอีกเนาะ
เออข้างในรอบ
คันคันลอกลมนี่ตายอีกปลาน่ะ เขาเจ้าว่าเขาเจ้าว่าเป็ดนี่เนาะเป็ดเทพคือเป็ดแก้มเฮาเนี่ย อ่ากับบักคอขังใส่กันนี่อันใดตายก่อนขังลงขังในน้ำนี่
อันนั้นก็ ปลาเนี้ยตายก่อน
เอ้าเป็นหยังพอป่าคือตายก่อนป่ามันอยู่ในน้ำป่าคือสิตายก่อน
เป็ดมันฟูเด้
เอ้าบ่แม่นขังจุ่มดิ
ฮะ
ขังจุ่มลงในน้ำเลยไหม
ข้างแบบใด
ขังใส่ของใส่รอบเฮาเนี่ยใส่อันหยังเฮานี่บ่เอาบ่เอาขึ้นน้ำจักเที่ยนี่
โอ้ย
อันใดตายก่อน
ปลาแล้วตายก่อน
เอ้าป่าคือสิตายก่อนป่าเป็นสัตว์น้ำไหม
มัน
เป็ดกินปลา
มันอยู่โดนแล้วมันก็ทรมาน
มันมันมันบ่ได้ขึ้นหายใจ
มันขึ้นหายใจ
เอาเป็ดก็บ่ได้ขึ้นหายใจไปหยังคือบ่ตายฮะนี่
มันฟูได้เป็ด
เอ้าพูดจังได๋ยังว่าจุ่มน้ำลงบ่ให้ขึ้นเลยนะ
ห้วย ทิมโลกนี่ พ่วงรองอะไรเป็ด
บ่แม่นคือจุ่มลงพื้นพุ่นแม่เอาหยังเอาหยังมัดไว้แม่บ่ให้มันขึ้นพื้นแม่
โอ้ย โอ้ยมันก็บ่พอหานาทีแล้วเนาะ
เป็ดตายก่อนบ่
โอ้ยเอิ้นสั่งพอมันโลด
แต่ว่าคำตอบที่แรกถือคือปลาตายก่อนผมพิสูจน์เบิ่งแล้ว สาเหตุหยังเป็ดคือบ่ตาย
เออ เออ
มันเอาปากโซนเข้าไปในใต้ปีกมัน มันมีฟองอากาศอยู่หั่น
อยู่หูหน่อยๆดิ
โอ้หมอนี่สร้างสังเกตเลย
อยู่หูหน่อยๆนั่นหาย
อืมยัดเข้าไปใต้ปีกแล้วมันมันอยู่หั่นตลอดมันสิบมือยี่สิบมือเอาขึ้นมาป้ลาตายค่ะ
เอาพอ โอ เขาทาย
โอ้ยเศร้าอยากทายดอกขั้นเขียววะได้ยินเหรอ
แล้วบัดนี้เป็ดยังยังอยู่คือเก่า
โอ้ หลักวิทยาศาสตร์บ่ครับบ้านเนี่ย
บ่เป็นหลักวิทยาศาสตร์
หมอแม่น
ของแท้
ของแท้เด้นี่
อยู่ตัว
โอ้
มันงอปากเขามา
เออมันงอปากเข้าไปใต้ปีกอากาศลมมันสิอยู่ใต้ปีกมันสิซอยคอยสูดอยู่หั่นเอาชีวิตรอดแต่ว่าปลามัน
นี่ ผม
บ่พอสิบนาทีหรือ
อืม
หอยปลาโดนเติม
เอ่อยี่สิบนาทีมันสิขึ้นมาหายใจเห็นบ่
โอ้ครับครับแม่นแม่น
เออบัดนี้มันขึ้นบ่ได้
โอ้
ปลาสิตายก่อนเป็ดว่าซั่นเพิ่นว่า
ผมผมนึกว่าปลาตายก้อนเป็ดย้อนจากว่า เป็ดกินปลาก้อน
บ่บ่ได้ขังใส่กันเด้
โอ้บ่ครั้งด้วยกัน
ขังของไผของมัน
โอ
ขังย่างไผย่างมัน
้ มันสิเอาอัน ปากมันนี่ช่อง
ยัดเข้าไปใต้ปีก
โอ้ได้ความรู้ใหม่แล้วพี่น้องครับ
เอ้าอีหลีเด้พี่น้องนี่
ได้ความรู้ใหม่ได้ความรู้ใหม่
คือพิสูจน์มาแล้วนี่
อืม
สิบมื้อ จังไปเบิ่งปลาตายค่า
ตายครับ
ตายค่าอันเขาเอิ้นว่ากระยังเนาะซุมื้อนี่เนาะ
ค่าของ ครับ
ขังกระยังขังของวางไว้ใต้น้ำพุ่นน่ะ
กระยั่งกระยะกระสั่งกระสั่ง
กระสังนั่นล่ะ
สั่งกันยังกระสั่ง
เออแล้วบัดนี้ เป็ดนี่ก็เอาใส่กระสังคือกัน
ครับ
ลงไปไว้ใต้พุ่นน่ะพื้นดินเอาหยังตอกไว้บ่ให้ขึ้นมา
อืม
เออแต่ว่าปลามันตายก่อน
อืม
เพราะว่ามันบ่มีอากาศหายใจบ่ได้ขึ้นมาหายใจ
โอ้เป็นจังซั่นเนาะ
เออ
เอาเอาโซเลกันสนะสิไปเบิ่งงัวก่อนจะได้เห็นงัว
เอา ข่อยไปเบิ่งมาแล้วเบิ่งนึงหั่น
บ่ผมบ่ทันได้เบิ่งเห็นมื้อคืน
เออแต่ว่าไผสิกล้าไปย้ายไปกินยาหม่องอื่นน่ะมันคือสิเป็นตาย้านแท้เด้
อย่างมันเตะ
มันไปยังตัว
เอออย่ามันต่ำ
ญาติมันแล่นคือมื้อคืนนี่บ่อ้าย
โอ้ออกข่าวอยู่นั่นเห็นบ่
อืม
เขาไปบายแล้ว
เป็นจังไดก่อน
บ่เป็นหยังงั้นบ่
คุ้นแล้วคุ้นแล้ว
คุณล่ะแม่นบ่
คุณละบ่
คุ้นแล้ว
ย้ายติล่ะบัดนี้มันเบิ่งติล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิไปลองเดี๋ยวผมสิลองย้ายมาทางนี้เบิ่ง
เออจ้าลอยเจ้าย้ายมาพี่เด้อเพราะว่าตรงนั้นมันมีไม้มีหยังอย่ามันของ
ครับ แม่นแม่นครับ
แต่ว่าก็ดีดอกงัวบ่ได้สนเข้า
เดี๋ยวเอามาเดินบ้านข่อยเด้อมันสิขี่ใส่เดินบ้านข่อยพูดเอา
แน่อีแม่บ่ให้เอามาซ้ำบัดนี้
เอากินยา
ไปทางพูด
เออพูดละพูดพูดละ
แล้ว
คนแม่แม่ผม
หญ้าได้หลายพูด
แต่ว่ามันสิย้ายไปจังได๋จะได้บัดนี้ของใหม่เด้
เขาแก่จากรักเก่าแล้วไปผูกกันมันกินยาแล้วกินยาแล้ว
เออกินอยู่แต่ว่ามันมีไม้มีไหลอยู่หั่นมันไปคลอง
แม่นแม่นกินแล้ว
แต่ว่า
เสียก
อยู่ทางหลังครัวทางนี้ก็บ่ได้อีกเนาะเสียบ
อืม อ๋อ
มันก็มีเท่านั้นในบนเหมาะ
บ่โดนดอกพี่น้องอีกจักสองสามมื้อก็เพิ่นก็ได้แล้ว
เพิ่นเสียไปแล้ว
เพิ่นสิเอาไปแล้วก็
โอ้เจ้าของผู้โชคดีผู้โชคดี
เมียนเพิ่นบ่เอาไป
ฮะ
เพิ่นสิให้ฉันเลี้ยงอยู่นี่
ผู้โชคดี แม
เนี่ย
เพิ่นสิยก่ให้ฉัน
บัด
เพิ่นคือว่าอันผู้ใด
เพิ่นอยู่เพิ่นอยู่ไกลเพิ่นอยู่ไกล
โอ้โอ้ผู้เพิ่นอยู่ไกลเพิ่นได้เพิ่นก็เลยว่าให้แม่นุ่ยเลี้ยงอยู่นี่
โอ้เจ้าน้อยเกี่ยวเขาออกกันลงให้หน้าแล้วเนาะ
บุ้ยเจ้าได้เทั้งเลี้ยงลิงเลี้ยงงัวบาดนี่
ไว้
เลี้ยงหมูเลี้ยงงัว
มีเวลาว่างบ่เนาะต้องเฮ็ดกับข้าว
อ่า
เออยามมื้อเช้าเฮ็ดกับข้าวเอางัวออกลามสวยมาเอาป้อนข้าวลิงบาดนี่
โอ้ยเนาะ
โอ้ยข่อยบ่อยากเว้า
โอ้ยก็สิยากไปหนา
ยากไปนาเจ้าจะหาแนวยากใส่เจ้าของ ให้ผู้อื่นลด
เอ้ยเนาะ
เออบ่พื้นงัว
เอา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 
อย่าเอามายุ่งมายากจักหน่อยก็ว่าเอาไปกินน้ำจักหน่อยเอาเข้าห่มหาหญ้าอยู่หั่นฮอดยามนี่มันบ่ได้ว่าแล้วจักหน่อยเกี่ยวข้าวกระบืดหม่องลามแต่ว่าตกยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนาหาหม่องสิลามก็บ่มีเด้เนาะ
เออเบิดโควิด บัดนี้ไปล่ำบัดนี้
เออเบิดโควิดก็ไปล่ำบาดนี้
งัวจังจอยจังแมวขี้รัก
เออเออบาดนี้งัวงัวเอางัวที่เพิ่นให้มานั่นปัจจิวาได้บาดนี้ เนี่ยเอาให้แล้วคือบ่เลี้ยงได้บาดนี้ปัจจิไปขายแน่จังสันมันบ่แม่นเลี้ยงก็คือเลี้ยงออกแม่แพร่ลูกโอ้มันธรรมดาเด้ออยู่บ้านเขาเจ้าซื้อแค่ตัวเดียวภายในห้าปี มีงัวเป็นสิบ
เออ
ห้าลังโตมันออกมานี่เป็น อ่าปีละสองตัวก็มี
หัวปีท้ายปี
นั่นแล้ว
ครับ นี่เราของผมนี่ซื้อไปตัวนึงอยู่บ้านนี่จะเป็นยังไงจังหวะ งัวแม่สาวจักยามเราจะได้ลูกสนุก
สิเป็นง่วงให้เป็นหยังติ
ว่ามันเขาย่างหรอบ่
เยอะป่ะ มันก็ปิ้งกินอะไรมันโอ้ยครับบอกให้มันประกอบหน่อยอะไรกันนี่
ย่างแซ่บเลยเจ้าของบ่อยู่
เอาโสเลกันหมดน้องของมวลเนี่ยมาเจ้าพี่น้องครับพอแหลม
เออ
ไอ้จืดแล้วก็แม่งุย
เออบ่ได้คลิปมาสองมือแล้วแต่ว่าไปยังมีแต่ขับรถไม่ใช่จืนบ่มีโอกาสได้ถ่ายคลิป ก็เลยถือโอกาสมื้อนี้ได้เข้ามา ทาง เอ่อบ้านพัก ทางโดมก็เลยเอาคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง
โรงเรียนอุดรบ่
เออคันสิขับรถมาก็เทิงเว้าเทิงหยังมาก็จังซ่าแนวเขาเจ้าว่ายายจืนงวดนี้จะมีบทเล่นละครเด้อว่าซั่นก็เลยฟ้าวมาเอาบทบ่ได้ถ่ายคลิปบ่ได้ไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่ง
เฮาคือบ่ฮู้เฮามีบทบ่
จักแล้วล่ะผมก็บ่ฮู้มันเป็นโรงพยาบาลบ้าว่าซั่น
เขาบ่วางเลย
<laughs> ผมก็ได้เป็นหมอพยาบาลบ้าเอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องโซลีโซจ๋าพาที่ตื่นเช้ามาหาแนวให้พี่น้องเบิ่งเออ มีอันใดเคลื่อนไหวหรือว่ามีอันใดเหตุการณ์อีหยังพี่น้องต้องการอยากให้ถ่ายอันนั้นอยากให้ถ่ายอันนี้กะคอมเมนต์มาเอาอยู่ดีสำบายสุขสดชื่นสมใจหวังเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามใกล้สิเจ็ดหมื่นแล้วพี่น้องขอบบุญขอบคุณผู้มาติดตามเออเบิ่งแล้วก็อย่าลืมแม่ยายจืนเพจบ้านแพงหรือว่าทางช่องยายจื้นลำเพลิน Official เบิ่งบรรยากาศปิดท้ายคือทงไฮทงหน้าเอาให้อยู่ดีสำบายอย่าลืมเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งดังกริ๊งกริ๊งกริ๊งพร้อมกับอย่าข้ามโฆษณาให้กำลังแรงใจแม่ยายจืนจังสี่ไปตลอดเด้ออยู่ดีสำบายโชคดีมีความสุขกล่าวคำว่าขอบคุณ สวัสดีค่ะ <laughs>